เห็นไหมทีนี้ก็ทำมาให้มันเป็นช่องไฟให้เท่ากัน
กับล่างกับบนอ่ะเห็นไหม ช่องเนี้ยให้เท่าช่องเนี้ยเพื่อให้มันเท่ากันเนี่ยพอเท่ากันแล้วลายมันจะได้ดูแบบ
ไม่เป็นไรเอาประมาณนั้นก่อนเอาประมาณที่มาก่อน
ประมาณนั้นก่อน
แล้วค่อยมาดูอีกทีนะ
ประมาณนั้นก็สวยแล้ว
เดี๋ยวมันแตก
แต่จบเลย
ใช่ งัดออกมาให้ดีสวยอ่ะไม่สวยก็นั่นแหละไม่มีอะไรมากหรอกอยู่ที่มือ มืออ่อนๆจับเบาๆอย่าให้ลูกค้า จับเบาๆจับค่อยๆครับ ใคร
ดีเมียมา
ไลฟ์อยู่นะ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ไลฟ์อยู่นะไลฟ์อยู่นะอาจารย์นะครับ
จับค่อยๆ
ไลฟ์อยู่นะ เห็นชัดแล้ว เห็นชัด
ภาพนี้
เอากล้อง ภาพนิ่งเหรอ ภาพนิ่งกล้องตัวนี้
ผมว่าจะโพส
อันนี้อยู่ไลฟ์อยู่
อ่า
สี่เหลี่ยมเดียวกัน
โอเค ตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำ
ทำหมดแล้วค่ะ
ทำหมดแล้วนะ โอเคทีนี้ เสร็จแล้ว อันนี้เราไม่ต้องทำให้เนียนมากพอทำประมาณนี้พอให้มันเนียน เสร็จแล้ว อันนี้เมื่อวานกันหรือยังกันขอบยัง
กันแล้วค่ะ
ขึ้นไปเหมือนกันนะโอเค นี่เห็นไหมแตกปึ๊บอันนี้หน่อยนึง แล้วก็อันเนี้ยทำให้มันตรงให้ได้ตรงคือยังไงทำให้เห็นไหมเส้นนี้ออกแล้วเหลี่ยมออก
เส้นนี้ใช่ไหม
ตูดเข้าไป งัดลงมาตูดเข้าไปแล้วงัดลงมาให้เหลือขอบแหลมตัวนี้ไว้ จากนั้นทำด้านปลายแบบนี้ ปลายงัดตัวนี้ออก เห็นไหม
ได้ครับ <coughs> ทานได้เลยครับน้ำเปล่า นะ
งัดนะไม่ให้จิกนะห้ามจิกงัดอย่างนี้ งัดออกยัง งัดเป็นไหม เนี่ยเอาออกให้ได้เส้นนั้นนะ เอาออกให้ได้
ถือไว้ให้อาจารย์นะ
ผมแชร์
ได้แชร์เลยครับแชร์เลย
ดูสิ โอเคเสร็จแล้ว พอ
ใครดูคลิปนี้
ทีนี้
ประโยชน์ที่จะได้รับนะครับก็คือในเรื่องของ
เอายังเนี่ย เส้นเนี้ย เส้นนี้เส้นนี้
หัวข้อนะครับวิธีการใช้ ใบมีดนะฮะแกะลายนะครับแกะลายไม่ว่าจะเป็นลายลักษณะของรูปลักษณ์ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็น
มาเส้นบน ทางให้มันได้ช่องไฟก่อนแล้วค่อยขยับ
ลายเส้นนะครับนะฮะเพื่อให้เกิดเส้นที่ ชัดเจนเด่นชัดแล้วก็ขาวนะครับ นะ เป็นมินิ นะเวิร์กช็อปนะเล็กๆนะครับที่เราทำนะสอนให้กับนักเรียนในคอร์สตัดผมวินเทจแกะลายนะครับ
ตู ด
ดำเนิน
เพราะว่าดึงสุดแล้ว
การสอนแกะลายโดย
เอาตูด
นะครับนะ
เดี๋ยวเพิ่งดึงสุดเอามือลงมา
ผู้เชี่ยวชาญด้านการแกะลายนะครับ
นิ้วโป้งมา แล้ววางแล้ว
อาจารย์ดลนะครับผมนะ
ยัดเข้าไปเพื่อแล้วงัด
เห็นไหมครับนะ
งัด เห็นไหมเริ่มชัดแล้วเห็นไหมตัวนี้ก็งัดออก งัดให้มัน
ภาพที่เห็นอยู่นี้จะเป็น
ช่องไฟ
นักเรียนนะครับ
ประมาณ 5 มิล
นร.ที่เรียนคอร์สตัดผมวินเทจนะครับ
5 มิล
นะ จะเห็นว่าผู้ที่มาเรียนจะได้ลงมือปฏิบัติจริง
ให้เข้าใช่ไหม
นะครับ
ให้งัดไม่ต้องจิก
ก็ฝากสวัสดีนะครับ
งัด
นะเพื่อนๆนะครับที่เข้ามา
งัด โป้งนิ้วโป้ง
ติดตาม
งัด
ในไลฟ์สดนี้นะครับ
มันเป็นรูออกมาอย่างนี้
นะ
วาง เอาตรงนี้วางลงไป
ดูแล้วนะฮะ เห็นมีประโยชน์นะครับสามารถที่จะกดแชร์แล้วก็กดไลค์นะครับ
เห็นไหมงัด เห็นไหม
คลิปนี้นะครับ
งัดแล้วก็ให้มันแงะออกมาอย่างเงี้ย
ให้กับนะ ลงในกลุ่มด้วยนะครับผมนะขอบคุณครับ
งัดหนังกับมันออกไป งัดต้องดึงให้มัน ให้เป็นช่องไฟเห็นไหม ยังน้อยอยู่ใช่ไหมงัดอีก
ก็
จับตรงไหนไม่มีจับตรงไหน
เดี๋ยวผมเปลี่ยน แผนกล้องมาฝั่งนี้ก่อน นะครับจะได้เห็นชัด
นั่นแหละถ้าเราไปจับใกล้ มือเราอ่ะ นิ้วโป้งเราอ่ะกับนิ้วโป้งชี้เนี่ยมันจะไปติดคอ แต่นี่อันนี้นี่ยังไม่ชัดใช่ไหม ลง นั่นแหละตูด งัดออกมาอีกงัด งัด
ดูนะครับ
งัด
อาจารย์ผู้สอนนะครับ
สิ
นะโค้ชชิ่งให้เลยนะครับตัวต่อ๊ตัวนะครับ
งัดออกมาปึ บ ดึงปึ๊บ
นะ เป็นไงครับนะดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ ผู้ที่มาเรียนนะครับผมนะฮะ แต่ก็ นักเรียนนะครับที่ได้ลงปฏิบัติจริงนะครับก็จะได้รับนะประโยชน์และก็ความรู้นะ
โอเคยังสวยยัง
และก็เกิดความมั่นใจนะครับในการทำลายนะครับนะ
สวยเสร็จปุ๊บ เรามาดูว่า เนี่ย ตรงนี้ เห็นไหมตรงเนี้ยมันติดอยู่เอาออก เห็นไหมอันนี้
ก็ขอบคุณนะครับบริษัทนะครับ
เรามาตรงนี้มาตรงนี้ด้วย
ทวินเวิร์นเทรดดิ้งนะครับที่สนับสนุนในเรื่องของผ้าคลุมซอยนะครับ
หัวลง
นะเบมี่ดองโก้นะครับดองโก้ไทยแลนด์นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ Executive Pomade นะครับ ผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมนะ Pomade ที่ช่างผมไทยเรานิยมใช้กันนะครับ นะ Executive Pomade นะฮะ
อันนี้งัดให้มันเป็น ทางปึ๊บอันนี้ให้มันแตก
สนใจเรียนนะครับก็สามารถโทรมาสอบถามนะฮะพูดคุยกันได้ที่เบอร์โทร
แบบ
0851038304 นะครับ นะหรือติดต่อมาทางนะฮะ Facebook นะฮะทาง แฟนเพจได้นะครับหลังไมค์นะครับติดต่อ inbox เข้ามานะครับได้เลยนะครับ
ลางๆ
ส่งข้อความเข้ามาทักทายกันได้ครับนะเพื่อนๆนะครับที่ดูไลฟ์อยู่ตอนนี้นะครับ
เอาตรงนี้แหลมไว้นะ เอาแหลมตรงนี้ไว้เอาตรงนี้ ปึ๊บไม่ เราต้องรักษาความแหลมไว้ปึ๊บนี่ ไป นี่ขาไว้ขามานี่ตรงนี้เสร็จปุ๊บรักษาตัวแหลมนี้ไว้นะ ให้มัน นั่นแหละ งัดมา ทีนี้เอาไปถูกต้องเอาไปเอาตรงนี้ออกนี่ต่อเนี่ย เอาก่อนปัดดูก่อนเห็นไหมเห็นไหมได้แล้วเห็นไหม เนี่ย มานี่ อันนี้ นี่อันนี้ออกไปเลยเนี่ยตัวเนี้ย นี่ออกไปเลยหรือ นี่ไง ไอ้ตัวนี้มันจะมาไง ตัวนี้ออก
อย่างนี้เลยใช่ไหมคะอาจารย์
แต่เอาออกตัวนี้แต่เอาตัวนี้ไว้นะนี่เตียวเอาตัวนี้ออกไม่งั้นก็เอา พอ ไม่ออกก็เอาตัวนี้ ลองดู โอเค พอลงมา เวลาอาจารย์ก่อน ทีนี้ก็ ช่างแฮมมาเซ็ตผมฮะ แล้วช่างแฮมมาเซ็ตผม
ทำงานค่ะ
คุณไก่เซ็ตผมได้ยัง ได้แล้วนี่สอนเนี่ยเซ็ตถ้าคุณไก่ก็ได้มาเอาอันนั้นมา X ขีดไฮโปรเมแล้วเอาอันนี้มาเซตให้ดูก็ได้ ให้
ให้ นักศึกษา
นักศึกษาเซตนะ เซตดู
ให้นักศึกษาเซตครับนะฮะฝึกเซตฝึก นะฝึกเซตผมฝึกดูทรงนะฮะ นะ
เซตยกปอมใช่ไหม ยกปอมนะ ยกปอม ยกปอม ใส่เข้าเยอะๆใส่เข้าไปอีก
อืม
ผมเขา ใส่เข้าไป
ข้างหลังนะ
ใส่เข้าไป เยอะอย่างนั้นใส่เยอะยังเอามาอีกเอามาเยอะ ใส่เพิ่มเยอะเพราะว่าของเขาเนี่ย ประมาณหนึ่ง เหรียญ10เหรียญ10เอาเหรียญ10เหรียญ10มีอีกเยอะ
เออใช้ไว้กลัวขาดทุนนะ
เพราะ ใส่ตรงนี้เข้าไปใส่ตรงนี้ ป้ายเข้าไปเลย
นะ
ป้ายเข้าไปขยี้ขยี้เลย
ลูกค้ามาแล้วพี่แบบครับ
ขยี้ให้ทั่วเพราะว่าผมน้องเขาแข็ง จากนั้นทำอะไร จากนั้นบี ไปฝั่ง ซ้ายมือ ขวามือ
บีนี่เลย
บีลงมานี่ อันนี้ตบลง อันนี้ตบลงให้เขาที่มือที่ในมือบี้เข้าไปโอเค จากนั้น ยกขึ้น ยกขึ้น ยกไง การสูงไหมก็คือบางทีเราก็ต้องการในเรื่องของ ไม่สูงมากก็ได้ เราต้องการสูงเลยก็ได้ นี่ โปรเมดเราดีอยู่แล้วฮะ นะ จากนั้นเราก็ โปรเมดสุดยอด เห็นไหม โอเค ทำไม คิดว่า
ตอนนี้กำลังให้ผู้เรียนนะครับในฝึกในเรื่องของวิธี วิชาการ เซตผมนะครับเป็นการเซตผมยกผมนะครับ โดยการใดก็ได้นะครับหรือโดยการไม่ใดก็ได้นะครับ เพราะว่าประสิทธิภาพในการยกปอมเนี่ยมันจะเกิดจาก
ยกปอมแล้วก็มีพวก slick back พวกอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าไม่เล่นแบบ
สูตรนะวัตถุดิบนะที่อยู่ในตัวโปรเมดเองนะครับที่สามารถที่จะทำให้การเซตผมแข็งๆเนี่ยหรือผมตรงๆเนี่ยให้เกิด หวีไปในทิศทางที่ต้องการได้นะครับมันก็จะเกิดผลสำเร็จนะครับ ครับ Executive Pomade โชว์หน้ากล้องหน่อยครับชัดๆหน่อยโอเค เป็นไงฮะ
ใช้มือตบๆได้
อันนี้ Executive Pomade นะฮะ
เก็บตัวนี้
โอเคขอบคุณครับผม นะ
ตัวนี้แตก ตัวนี้แตกก็ เอียงมา เอียงนี้ เลย มือไหนอ่ะ ทำมือไหนได้ ดูนะ ดูฮะ ไม่จำเป็นก็ต้องเอามือกดเลยก็ได้ฮะ เพราะโปรเมดเราเนี่ยมันดีอยู่แล้วนะฮะคุณภาพสูง ยกขึ้น ยกขึ้น ที่เราอยากที่กดใช้มือกดเพราะว่าเราต้องการจะให้ ปลายมันไม่ขยับแล้วก็ดึงขึ้นมาแค่นี้เองใช่ไหมฮะ ไอ้นี่ไม่เป็นไรฮะค่อยๆ ใช่ไหม ถ้ามันแตกเนี่ยถ้ามันแตกมันก็จะไม่ค่อยสวยเราก็ต้องทำให้มันไม่แตก อย่าให้แตก แล้วแต่เราฮะแค่นั้นเองแต่ทำให้ต้องให้มันดูดี เห็นไหมตกลงก็ได้นะ แค่นี้เอง โอเค จบครับ
ขอบคุณครับนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะครับ ฝากกดแชร์ลงกลุ่มกันด้วยนะครับผมนะฮะขอบคุณครับเดี๋ยวมีคลิปดีๆจะมานำเสนอให้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับผมนะครับ
จากนั้นเราก็